ขอบคุณค่ะ มาชมกันต่อเลยค่ะลำดับต่อไปเลยค่ะ 34 ค่ะ 34 ตามรายการเลยกับ isuzu d max d max Space ค่ะจดทะเบียนมาในปี 2021 กับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ 1,900 ซีซีรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้โหลดต่ำยังไม่แจ้งเล่มค่ะ มีล้อแม็กคันนี้กับกระจกคันนี้เป็นไฟฟ้ารถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้านี้34ตามบริการเลยค่ะมาดูกัน18 Max Space Cab ลูกค้าปีทะเบียน2021นะลูกค้าตัวนี้ค่ะคันนี้1,900ซีซีนะลูกค้าโหลดตามมายังไม่ลงเล่มลูกค้าทะเบียนกันดีค่ะมีค่าเช็คต้น107 บาทด้วยค่ะราคาเปิดที่ 320,000 บาท
รับไปไหมคะ320,000หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านไปราคามาเลยค่ะ320,000ให้ราคามาแล้ว2,000ราคาเป็นราคา4,000ราคาเป็นราคา324,000ราคาแล้วสู้ต่อยกเลยนะ324,000ลูกค้าออนไลน์แล้วค่ะ324,000สุวรรณนับหนึ่งสุวรรณนับสอง324,000บาท6,000ราคาเป็นราคา8,030ราคาเป็นราคา303,000ที่ราคาเป็นราคา003ราคาเป็นราคาบาท32ออนไลน์ราคาเป็นราคา332,000ลูกค้าออนไลน์ราคา4,000 6,000ราคาเป็นราคา336,000ราคา8,000ราคาเป็นราคา328ที่ร้านราคา338,000ที่โมง330,000นับหนึ่ง40ลูกค้าอะไรราคา2,000ราคาเป็นราคา342,000 4,000ราคาเป็นราคา344,000สุวรรณนับหนึ่งสุวรรณนับสอง346,000ลูกค้า4,000 50ราคาเป็นราคา305,000ราคาเป็นราคา52ราคาเป็นราคา352,000ราคาเป็นราคา352,000 4,000 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นราคา358 358 60ราคาเป็นราคา62ลูกค้าออนไลน์ราคา362,000ออนไลน์ราคา4,000ราคาเป็นราคา364,000ราคาเป็นราคา6,000ราคาเป็นราคา368,000ราคาเป็นราคา368ที่เราราคาเป็นราคา70ลูกค้า72ราคา74ราคาเป็นราคา374,000ราคาเป็นราคา76ลูกค้าออนไลน์ราคา76 78ราคาเป็นราคา78ที่บนราคาเป็นราคา37ที่บนราคาออนไลน์สู้ต่อเป็นราคา80ราคาเป็นราคา82ราคาเป็นราคา382,000ราคาเป็นราคาที่บนราคา382,000สุวรรณนับหนึ่งสุวรรณนับสอง382,000บาทที่เราประมูลนะ84ลูกค้าออนไลน์ราคา86ราคาเป็นราคา386,000สุวรรณนับหนึ่งสุวรรณนับสอง386,000บาทที่เราประมูลนะ386,000บาท8,000ราคาเป็นราคา388ราคาเป็นราคา90ราคาเป็นราคา392ราคาเป็นราคา392,000ราคาเป็นราคาสู้ต่อยกเลยนะ4,000ราคาเป็นราคา394 96ราคาเป็นราคา396,000ราคาเป็นราคาสู้ต่อยกเลยนะ396,000สุวรรณนับหนึ่ง8,000ราคาเป็นราคา398 4,000บาทราคาเป็นราคา4บาท2,000ราคาเป็นราคาสู้ต่อยกเลยนะ402,000ราคาเป็นราคา402,000 4,000ราคาเป็นราคา404,000ราคา404,000สุวรรณนับหนึ่งสุวรรณนับสอง404,000บาทที่นำประมูลสวรรค์นะ404,000บาทที่นำประมูลค่ะนับสามขายค่ะ
ตกลงที่ราคา 404,000 บาทใช่ไหมหมายเลข7